ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน ชี้เลขเด็ด 4 แนวทาง
ช่อง
สำหรับ ท่านที่ประสงค์จะเสี่ยงโชค ทางด้านเลขนะครับ จากทาง วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับบริชัยก็จะเปิดแนะแนวทางให้กับท่านได้เสี่ยงโชคนะครับกับพระอาจารย์ยนต์พระอาจารย์ยนต์ในงวด วันนี้ที่จะออกเนี่ย16เนี่ย ท่านมองเห็นคร่าวๆอะไรบ้างไหมฮะ
เลขน้อยหรือว่าเลขรัฐบาลเนาะ
รัฐบาลนะฮะ
ก็เห็นแล้วก็เดี๋ยว ก็ให้ทางโยมฤชัยนั้น
ครับ
ออกอากาศได้เดี๋ยวส่งภาพให้
ครับ ตอนที่เรานั่งนี่พระอาจารย์นั่งนี่นั่งที่ไหนฮะ
นั่งที่ต้นโพใหญ่
ต้นโพใหญ่
ต้นโพใหญ่ที่ วัดหนองแอก
ตรงนี้ที่นั่งอยู่บ่อยๆใช่ไหมฮะ
เคยนั่งปี64แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่นั่งเลย
อ่าฮะ อ๋อเพิ่งมา
เป็นปีแล้ว
เริ่มนั่งตรงนี้ใหม่เลยนะฮะ
ใช่ปีกว่าด้วยซ้ำไป
ก็เพราะงั้นก็เอาละครับนี่ก็คือ เลขนะครับสำหรับเลขที่พระอาจารย์ยนต์ให้มาตามนี้นะครับ ท่านก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับซึ่งเราก็แค่ช่วยชี้แนะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อาจจะ มันอาจจะเข้าบ้างหรือไม่เข้าบ้างนะฮะแต่ว่าที่ผ่านๆมานี่พระอาจารย์มันก็ใกล้เคียงใช่ไหมครับ
ใกล้เคียงแล้วก็ ส่วนมากมัน กว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียงมากกว่าใช่ไหมฮะ
เข้ามากกว่าใกล้เคียงอยู่
อ๋อเข้ามากกว่าใกล้เคียงด้วย
ใช่
เพราะงั้นในงวดวันที่16มีนาคม พุทธศักราช2566นี้หมายเลขที่พระอาจารย์ยนต์ได้นั่ง เพ่งดูแล้วก็ได้เลขตามนี้นะครับที่ท่านจะได้เห็นนี่นะครับ ท่านก็ลองไปเสี่ยงโชคดูไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับของเล่นนะไม่ใช่ของจริง แต่ว่า ถ้าหากว่าท่าน มีโชคทางเลขนี้แล้วนะครับก็อย่าลืม ร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์ยนต์ด้วยตอนนี้กำลังจะสร้างพญานาครอบสระ สองตนด้วยกันนะครับคือสีขาวกับสีดำนะครับ ซึ่งพญานาคนี้มีความยาวถึง70 เมตร 20 เซนติเมตรแล้วก็ ลำตัวนี่35เซนติเมตรนะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในวันนี้นะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้ที่โชคดีแล้ว เรามาร่วมทำบุญสร้างพญานาค มุมต่างๆของที่พักสงฆ์ของพระอาจารย์ยนต์นะครับตรงไหนที่จะ สร้างอะไรได้บ้างหรือว่าต่อเติมอะไรได้บ้าง แล้วก็เพิ่มเติมห้องน้ำหรืออะไรที่ว่ารองรับญาติที่จะมาที่พักสงฆ์ทุ่งรวงทองนี้นะครับ พระอาจารย์ยนต์ก็ยินดีรับปัจจัยนะครับมาร่วมกันนะครับถ้าหากว่าท่านโชคดีในวันนี้ พระอาจารย์ยนต์มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับ
ก็สำหรับแนวทาง เลขของ รัฐบาลเนาะพรุ่งนี้ก็
ครับ
ให้ญาติโยม เอาไปทำการบ้านว่าจะซื้อยังไง ก็ขอ ฝากญาติโยม ผู้ที่เคย ร่วมบุญกันมา ก็ขอให้ ได้โชค ในวันที่ 16 มีนาคมนี้
ครับ
อาตมาก็ได้ <coughs> นั่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 64 65
อ๋อที่ท่านบอกว่าจะไม่นั่งเลยใช่ไหมฮะที่ข้างล่างล่าสุดอ่ะ
ใช่ใช่ก็คือปู่ท่าน บอกว่าให้หยุดนั่ง ให้หยุดนั่งอาตมาก็ตั้งแต่ปี ปลายปี 64 จนเวลาล่วงเลยมาถึงปี
เป็นบ่อน้ำดื่ม
65แล้วก็จนถึง 66 เนี่ย
ครับ
อาตมาถึงได้ขอปู่ขออนุญาตปู่ นั่งเป็น งวดแรก
โอเคอย่างนั้นเราก็มาลองลุ้นกันดูนะครับสำหรับเลขที่ท่านเห็นนี่นะครับว่า ท่านจะโชคดีหรือไม่นะครับ สำหรับใน ผู้ที่ชอบคอเสี่ยงโชคนะฮะ เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยวันนี้ถ้าของฮานอยพระอาจารย์ ยนต์ ได้ส่งมาให้ผมแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ วันที่
ได้ส่งแล้ว
10วันที่ต้องเป็นวันที่15ใช่ไหมฮะ
15
15ครับผมวันที่15ฮานอยก็คือ เลขนี้นะครับ ที่พระอาจารย์ยนต์ส่งมาให้ผม แล้วก็สำหรับ หวยของสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ พระอาจารย์ยนต์ก็ได้เขียนมาให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็อย่าไปเล่นมากนะครับเล่นเอาพอสนุกสนุกเอาขำๆนะครับมีลุ้นกันนิดๆหน่อยๆอย่าไปแทงมากนะครับเพราะว่าการเสี่ยงโชคนั้นมันไม่แน่เสมอไป แต่พระอาจารย์ยนต์เองก็รับรองได้ว่าท่านก็บอกว่ามันเข้ามากกว่านะครับเพราะงั้น เราก็ไม่ใช่ว่าจะทุ่มไปเยอะๆนะครับ แล้วท้ายนี้พระอาจารย์ยนต์จะพูดอะไรถึงทางช่อง ความเชื่อเหนือวิญญาณไหมครับที่พระอาจารย์ยนต์จะมาช่วยบอกตัวเลขอาจจะเป็นวันเว้นวันหรืออะไรต่ออะไรสำหรับหวยฮานอยนะฮะ แล้วก็เฉพาะหวยใหญ่ก็จะมีก่อนวันที่1แล้วก็ก่อนวันที่16มีอะไรไหมครับ
สำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะถ้า อาตมาว่างจากภารกิจที่ สร้างพญานาคก็จะ ออกอากาศทุก ให้ทุกวันงั้นเถอะ
ครับผม
แต่วันไหนที่ไม่ว่างมีกิจนิมนต์ก็หยุดก่อน
ครับผม
ให้ทุกวัน
ครับ ครับ
สำหรับแนวทางอย่างเมื่อวานก็ ถือว่าฝาปูเข้าเนาะทั้งสองน้อย
มีเข้าเหรอท่านเลขอะไรผมไม่ได้ดูเลย
ฝาปูเข้า47กับ54หรือ45เนี่ยแหละ
เหรอ
เข้าสองหน่อย
เอ๊ะที่ผมเขียนนั่นมันมีไหมไม่มีป่ะไม่มีนะ6ตัว
ไอ้ที่เขียนนั้นไอ้ที่เขียนมันก็มันไม่ได้
6ตัวน่ะ
ออกล็อกที่เราเล่น
เหรอ
มันไปออกล็อกที่เราไม่เล่นกันนะ แต่ฝาปูเข้าเมื่อวาน
เออ
47นะ47กับ54นี่แหละแต่วันนี้ก็แนวทาง
ครับ
ฮานอยก็ มี83
ครับ
05
ครับ
7 27 75 97แล้วก็19
ครับผม
ส่วน
นี่
ฝาปู่นั้น016
016
มี
ครับ
ฝาเอ็มร้อยปู่นะ
อันนี้ เป็นเลขอะไรกัน016นี่คือเลขอะไรของเป็นฮานอยหรืออะไรฮะ
เลขฮานอยโยมเลขฮานอย
ฮานอยอ๋อฮานอยนะฮะ
ฮานอยวันนี้
แล้วก็อย่าง
วัน
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่16วันนี้ออกอะไรฮะพอเลขอะไรฮะที่ดูแล้วนั่งแล้ว
นั่งดูแล้วเนี่ยอาตมาว่า ถ้าเป็นคำพูดอาตมาไม่พูดเรื่องเลข
ครับ ครับผม
รัฐบาลนะ
ครับผมครับ
มันเป็นคำพูดไม่ได้ต้อง
ครับผม
เป็นท่านั้น
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นนี่ พระอาจารย์ยนต์ได้ส่งมาให้ผมแล้วนะครับหมายเลขของรัฐบาลนะครับท่านพูดไม่ได้นี่ก็คือเลขที่ท่านเขียนมาให้กับผมคือหมายเลขนี้นะครับท่านลองดูนะครับแล้วก็ ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับท่านอาจจะมีโชคก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าท่านมีโชคแล้วนะครับก็มาร่วม ถวายปัจจัยให้กับพระอาจารย์ยนต์บ้างในการสร้างพญานาคสองตนรอบบ่อนะครับซึ่งมีความยาวถึง70เมตร20เซนติเมตรลำตัวก็อ้วนประมาณกว้างประมาณ35เซนติเมตรสองตนด้วยกันสีขาวแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็ร่วมกันช่วยกัน จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่ออะไรที่พักสงฆ์ทุ่งรวงทองของพระอาจารย์ยนต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะโชคดีนะครับสำหรับเลขที่ท่านได้รับชมไปแล้วของพระอาจารย์ยนต์นะครับสำหรับทางช่องความเชื่อเหนือวิญญาณก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ยนต์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาที่จะบอกเลขให้ทางด้านฮานอยก็แทบจะเกือบจะทุกวันนะครับถ้าหากว่าไม่ติดกิจนิมนต์ที่ไหนท่านก็จะมาบอกแล้วก็เฉพาะสำหรับเลขของรัฐบาลก่อนวันที่1พระอาจารย์ยนต์ก็จะมา เขียนเลขให้แล้วก็ก่อนวันที่16นะครับก็จะมาเขียนเลขให้ แล้ววันนี้พระอาจารย์ยนต์มีอะไรกล่าวให้กับทาง FC ทางช่องความเชื่อเหนือวิญญาณไหมครับ
ก็ขอ <coughs> ให้ญาติโยมที่เข้ามา รับชมทางช่อง YouTube ทาง
ความเชื่อ
ทั้งสองช่องเนาะ
ครับผม
ความเชื่อในวิญญาณ แล้วก็ท่องตำนานไปกับบริชัยก็ขอให้ญาติโยมที่เข้ามา ชมทุกช่องนะทั้งสองช่องนี่ก็
ครับ
ให้มีโชค
ครับ
ให้มีโชคในวันที่16แล้วก็ฮานอยวันนี้ก็ขอให้รับโชคจากปู่ด้วย
ครับ ครับผม
เจริญพรโยมเจริญพร
ครับครับนมัสการครับ
ครับ
ที่อาจารย์สมจิตในนิมิตเหรือไงที่ของอาจารย์สมจิตอ่ะ
ครับนิมิตครับเป็นเลขนิมิต
เหรอ
ครับ
อย่าง
เป็นเลขนิมิตด้วยคำนวณด้วยครับ
เหรออ๋ออย่างนั้น
ครับ ทั้งสองอย่าง
ที่ดูแล้วที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ในงวดวันที่16มีนาคมเนี่ย เลขของอาจารย์สมจิต เลขอะไร สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพที่อาจารย์สมจิตได้เขียนส่งมาให้นะครับอย่าลืมนะครับพบกันในวันที่19ถึงวันที่26มีนาคมพุทธศักราช2566นี้ที่วัดเพลินเพชรนะครับจะมีพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์วัดเพลินเพชร และ อาจารย์สมจิตยังบอกอีกว่าในวันเวลาดังกล่าวนะครับไม่แน่ว่าวันไหนที่ ฤาษีแบงค์มหาเทพมุนีจะมาที่วัดเพลินเพชรด้วยนะครับ
วันงาน ครูบาแบงก์ก็จะไปแวะหาด้วย <laughs> นั่นนะครับแกรู้ประวัติแกครับนั่นนะ
เคยได้สัมผัสกับหลวงปู่สวงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เคยครับเคยแล้วก็หลวงปู่สวงเนี่ย เอาให้แกผัดจีวรออกแล้วก็หลวงปู่ให้อีกจีวรอีกชุดหนึ่ง
เหรอ
ครับแล้วก็ผ้าลายเสือนั่นก็แกเอาไปแต่คนรักเอาไป ครับไปวางไว้ที่กุฏิวางไว้ในห้องกุฏิไม่รู้ใครเอาไปนั่นน่ะลายเสือที่ห่มเลยนะครับ
ผ้าลายเสือที่หลวงปู่สวงห่มเนี่ย ท่านให้ไปแล้วเอาไปวางไว้ในกุฏิแล้วหายไป
ใช่ หายไปหลายอย่างครับของหลวงปู่หายไปเยอะเลย
อืม
นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าแกจะไปราชบุรีไปนั่งปลกไปนั่งปลกก็เลยให้แวะมาไอ้วัดเพลินเพชรหน่อยมาเที่ยวหา ครับเป็นฤาษี
โอ้
เป็นฤาษีเคี้ยวหมากแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
<laughs>
ครับ
แล้วตอนนี้อยู่อุบลใช่ไหมฮะ
เงินแกก็ไม่ค่อยเอาดอกเงิน ครับอยู่อุบลครับอยู่อุบลครับ
โอ้โหอุบลนี่
อยู่อุบลเห็นว่าวันนี้มันจะไป เห็นว่าวันนี้ว่าจะ ไปขอไปทำพิธีอะไรเนาะอันนี้สีสารจะนั่งเอาหวยแต่ผมนิมิตแล้วเมื่อวานเนี่ยนิมิตว่าแก ไม่ได้อยู่แกเดินไปไหนไม่รู้แกไม่สบายก็พาเจ้าที่เจ้าทางเดินไปเมื่อวานเนี่ยฝัน
อืม
นิมิต
อ๋อฝันว่า
ว่าคนไปกวนเยอะก็เลยเดินออกไป
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วหรือไงฮะ
นั่นแหละ ครับเดินออกไป ว่าจะไปหาหมอหาอะไรนี่เนี่ย
อืม
ผมนิมิตในนิมิตเนี่ยนะครับว่าคนมาเยอะก็เลยไม่สบายก็พาเจ้าที่เจ้าทางลงจากกุฏิไปเอ้ยจากกระท่อมไป
เออเออ อืม เออแล้วอาจารย์สมจิตคิดว่าเลขที่ให้มาเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์สมจิต
ทุกเที่ยวเนี่ยนะผมก็มั่นใจอย่างนั้นเนี่ยนะ ครับเห็นมายังไงก็ให้ไปอย่างนั้น
เอาแล้ว ใช่เพราะว่ามันก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะดีกว่าเราไปสุ่มแทงใช่ไหมยังเป็นแนวทางไม่ใกล้ไม่เฉียดมันก็
<laughs> ใช่ครับใช่เป็นแนวทาง
เฉียดไปเฉียดมาอาจจะเต็ม3ตัวตรงก็ได้ไม่แน่นะใช่ไหม
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
ใช่ วันนี้เป็นของอาจารย์สมจิต วันนี้ลองดูว่า
ครับ
สามคนเลยดูซิว่าใครจะเข้า แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสำหรับท่านที่มีโชคนะครับจากทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับท่านก็อย่าลืมทำบุญ กับหลวงปู่สวงด้วยนะครับ อย่างวันที่19มีนาคม2566นี้ที่วัดเพลินเพชร พุทธมณฑลสาย4สาย5ระหว่างก้ำกึ่งกันนะครับ ตำบลกระทุ่มล้มนะครับที่วัดเพลินเพชรก็วันที่19เริ่มงานวันที่20มีนาคมนี้เป็นพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์สร้าง อุโบสถนะครับวัดเพลินเพชรก็ไปพบกับผมวันนั้นก็วันที่19ซึ่งผมจะไปวันนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าหากว่า งวดนี้16มีนาคมมีโชคก็อย่าลืมไปร่วมบุญกันที่วัดเพลินเพชรด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์สมจิตเป็นอย่างมากเลยนะครับครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
และสำหรับอีกท่านหนึ่งก็คือ ฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี ซึ่งท่านได้เมตตาให้กับทางช่อง และตัวท่านเองก็มีความมั่นใจมากว่าเลขของท่านจะต้องติดเข้ามาอย่างแน่นอนในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 เรามารับฟังเสียงของท่านสั้นๆจากการสัมภาษณ์กันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับสะดวกไหมครับ
ผมกำลังจะซักผ้าครับผม ซักสบงซักผ้าสบงอังสะ
อ๋อ งั้นขอเวลานิดนึง อย่างเลขที่ฤาษีนั่งเนี่ย ได้เลขในขันนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
คือในงวดวันที่16นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลขที่เห็นที่ครูบาแบงค์เขียนเอาไว้คือเลขประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนทำลูกศิษย์เป็นคนเขียนไว้เขาเป็นคนแปลไง
อ๋อลูก อ๋อมีคนเขียนเอาไว้เหรอฮะ
ใช่คือผมเป็นคนทำแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนแปลให้ผมไง
ครับ เอาละครับก็สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคในเรื่องเลขนะครับก็นี่ก็เป็นเลขของ
ใช่
ครูบาแบงค์นะครับครูบาแบงค์หรือว่า
ครับผม
ฤาษีแบงค์ได้ไหมฮะเรียกได้ไหมฮะ
เรียกได้ครับฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี
อ๋อฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ให้กับทางช่องมา เป็นการเสี่ยงโชคเรื่องเลขนะครับก็ลองดูว่า งวดนี้จะเข้าไม่เข้านี่เป็นงวดแรกนะฮะที่ทางช่องจะชี้ช่องทางให้โอเคงั้นยังไม่รบกวนเวลาของ ฤาษีแล้วนะครับครับครับกราบสวัสดีครับ
ครับ ครับ
วันนี้จะมีปาฏิหาริย์ไหมต้องขอ คำจากน้องหน่อยละ
<chuckles>
<laughs>
หนูเองก็ไม่ได้ไปเก่งหรืออะไรจากด้านไหนมาเนาะแต่ว่าเลขที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจาก
อืม
เราเห็นก้อนเมฆบ้างเห็นตามใบไม้หรืออะไรมันจะเตะตาให้เราเห็นเลยแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเผอิญว่าเลขมันไปตรงกับ เลขที่ออกของแต่ละงวดอะค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ <chuckles>
มันเฉียดกันใกล้ๆกันหลายงวดเลยเหรอ
ปี 2564อะค่ะหนูถูกทุกงวดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม
ถูกทุกงวด
แต่ 65นี่ยังไม่ถูกเลย
65ถูกค่ะถูกมาจนถึง กลางเมษาค่ะเมษาดวงคนมันจะเปลี่ยนเนาะ
อืมอืม
หนูก็หลังจากนั้นมาหนูก็ถูกเว้นงวดบ้างแต่ว่าหนูเป็นคนที่เล่นไม่เยอะนิดๆหน่อยๆอะค่ะ จ้ะ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นมา ช่วงข้ามปีมาเนี่ยหนูก็ยังถูกอยู่ค่ะ
อื
ปี 66ก็ยังถูกอยู่ค่ะ
ม เออ อ่ะอย่างนี้ ตัวเลขที่น่าสนใจที่เห็นอะไรนะเห็นเอาวันนี้บอกถึงบอกการเห็นก่อนเห็นอะไรเห็นใบไม้เห็นก้อนเมฆเห็นอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เห็นมันจะขึ้นเป็นตัวเลขให้เห็นเลยค่ะ
เหรอ ตัวเลขอะไร
อันนี้หนูเอาเรื่องที่หนูเห็นมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่งเห็นมาไม่นานนะดอกไม้หนูปลูกมา6 ปีเอ้ย5 ปีตั้งแต่หนูเปิดร้านมันกำลังออกดอก
อืมอืม อืม
ดอกแรกเป็นดอกบ้านสี่ทิศดอกสีแดง
อืม
หนูเห็นอยู่ในดอกไม้มันจะเป็นเลข57ค่ะ
ฮะ
57
57อืมสองตัว
ใช่ค่ะ
57เอาละครับ57วันงวดวันที่16มีนาคม พุทธศักราช2566เลขที่ออก57นะครับหรือว่าของผมก็ฝันนะครับผมฝันเหมือนกันซึ่งผมไม่เคยฝันนะนอนหลับก็หลับเลยไม่เคยฝันแต่งวดนี้ผมฝันนะผมฝันแล้วก็ฝันไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยผมฝันถึง6ตัว
ค่ะ
ผมจะลุกขึ้นมาจดเลยนะผมแบบที่ต้องนึกต้องท่องเลยท่องว่ารางวัลที่1เนี่ยออก6ตัวนี้ แล้วเลขที่ผมฝันนะฮะ คือ319009ไม่แน่นะครับ ผมก็มี FC ทางกระบี่บอกว่า ซื้อให้ แล้วเขาก็ซื้อได้จริงๆเขาจองได้เลข319009ซื้อให้ผม2ใบ
ค่ะ
เพราะงั้นเรามาวัดดวงกันนะครับข้างบน319009ข้างล่าง57ไม่แน่นะครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณน้องเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกันต่อเลยนะครับครับติดตามครับ
ค่ะ